เราก็เพียงแต่ว่าจะขอความเมตตาจากคนที่ว่าไม่ได้ไปเชื่อเขาหมดนะคะว่าให้ความเป็นธรรมกับฉันบ้างนะคะเพราะว่าฉัน64แล้วให้ฉันมีทางเดินนะคะให้ฉันได้มีทางทำมาหากินอย่าประนามอย่าใส่ร้ายฉันอย่าด่าฉันโพสต์ด่าด้วยความสัตย์ใจแล้วสร้างความชอบธรรมให้คุณว่าคุณเป็นคนดีนะคะ สังคมมันเป็นอะไรไปแล้วหรือคะว่าคนที่มาโพสต์ด่าฉันทั้งวันน่ะแต่กลับได้รับความเห็นใจความเข้าข้างจากกลุ่ม LGBT คุณต้องมีเหตุผลค่ะ
แม่ได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนทุกวันเนี่ย
ผลกระทบมากเลยเมื่อวานนั่งอยู่ที่ร้านนะคะผวาว่าคนจะมาตบจมูกฉัน ฉันกลัวนั่งผวาทั้งวันสองนั่งร้องไห้ทั้งวันสามเส้นเลือดสมองจะแตกฉันเครียดกลัวเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตสี่น้ำมูกไหลทั้งวันเพราะฉันร้องไห้จนจมูกฉันตอนนี้บวมเป่งข้างในเน่าแล้วอักเสบ
มันกระทบสุขภาพเนาะ
ใช่แล้วก็เครียดจนเนี่ยหลังฉันน่ะก็ไม่ได้ค่ะเป็นเอ็นยึดค่ะ
ครับ แม่เราอยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรพี่แพรรี่ไหมหากจะมีการเข้ามาคุยเจรจากันตกลงขอโทษขอโพยกันยังไงอ่ะแม่บอกตรงนี้เลย
ฉันบอกเลยนะคะเมตตาฉันเถอะคุณบวชเรียนมาตั้ง20 ปี ฉันคิดว่าศาสนาพุทธอาจจะได้กล่อมเกลาจิตใจคุณบ้างว่าการที่คุณมาทำร้ายคนชราฉันขอเรียกว่าคนชราเพราะฉัน64แล้วเนี่ย ซึ่งรอวัน รอความตายอย่างเดียวอะลูกฉันก็ไม่เลี้ยงฉันฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะแต่คุณประจานฉันด่าฉันแล้วก็เสิร์ฟไปเข้าข้างคุณหมดแล้วก็ ทำให้ฉันไม่มีทางจะเดินเลยฉันหากินไม่ได้ของฉันขายไม่ได้ไม่มีคนมาจ้างฉันอ่ะไปรีวิวสินค้าเพราะว่าภาพลักษณ์ไม่ดีอ่ะสงสารฉันเถอะอย่าทำร้ายคนแก่เลย
แม่ครับพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนแม่ไปโปรโม